ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอพญาเม็งราย ชื่อเป็นสง่า คุ้มพญาเด่น ร่มเย็นตาดควัน มิ่งขวัญปูล้าน อำเภอพญาเม็งราย เป็นอำเภอที่มีประวัติอย่างยาวนาน เดิมเคยเป็นพื้นที่หนึ่งของอำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ต่อมาเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2524 กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศแบ่งท้องที่การปกครองบางส่วนของอำเภอเทิง รวม 3 ตำบล คือ ตำบลแม่เปา ตำบลแม่ต๋ำ และตำบลไม้ยา จัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอ และได้อัญเชิญพระนามของพญามังรายมหาราชเป็นชื่ออำเภอ เรียกว่า กิ่งอำเภอพญาเม็งราย และต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกา เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2530 จัดตั้งเป็นอำเภอพญาเม็งราย ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของอำเภอ ตามตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ครั้งหนึ่งพญามังรายมหาราชเคยนำกองทัพจะไปตีเมืองผาแดง คืออำเภอเชียงของในปัจจุบัน พระองค์ได้ทรงหยุดไพร่พลบริเวณป่าละเมาะ ซึ่งเป็นเนินดินเตี้ยๆ เนื้อที่ประมาณ 3 ไร่เศษ และได้เสด็จพักผ่อนเป็นการส่วนพระองค์ และได้ไปตั้งไก่ป่าที่สันกลางทุ่งนา และที่แห่งนี้ได้รับการบอกเล่าสืบๆ กันมาว่า เป็นซุ้มตั้งไก่พญาเม็งราย หรือคุ้มพญามังราย ในปัจจุบันตั้งอยู่กลางทุ่งนา บ้านสันป่าสัก หมู่ที่ 3 ตำบลเม็งราย อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย ที่ตั้งของอำเภอ อำเภอพญาเม็งราย เป็นอำเภอหนึ่งใน 18 อำเภอของจังหวัดเชียงราย เป็นอำเภอที่อยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดเชียงราย ห่างจากที่ตั้งจังหวัดเชียงรายประมาณ 48 กิโลเมตร ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1152 สายหัวดอยพญาเม็งราย มีพื้นที่ประมาณ 620 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 387,500 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 9.5 ของเนื้อที่จังหวัดเชียงราย มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอเชียงของและอำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอขุนตาลและอำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย และทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย ลักษณะภูมิประเทศของอำเภอ พื้นที่ทั่วไปเป็นเนินเขาเตี้ยๆ ทางทิศตะวันตกและตอนกลางของอำเภอมีลักษณะเป็นเนินเขาและภูเขาที่สลับซับซ้อน ส่วนทางทิศตะวันออกตอนบนและตอนล่างจะเป็นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำและลำห้วย มีแม่น้ำไหลผ่านหลายสาย ได้แก่ แม่น้ำอิง แม่น้ำตาก และแม่น้ำต๋ำ เป็นต้น ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปจะเป็นพื้นที่ราบระหว่างภูเขาลาดเอียงไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จึงทำให้แม่น้ำทุกสายไหลไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงราย แม่น้ำไม่ไหลลงใต้ แม่น้ำสายสำคัญของอำเภอพญาเม็งราย คือ แม่น้ำอิง แม่น้ำตาก แม่น้ำเปา แม่น้ำต๋ำ นอกจากนั้นจะเป็นลำห้วยเล็กๆ หลายสายที่หล่อเลี้ยงให้ประโยชน์ในการเกษตรต่อชาวอำเภอพญาเม็งราย โดยมีน้ำตกตาดควันในตำบลตาดควัน อ่างเก็บน้ำห้วยก้างในตำบลไม้ยา เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นต้นน้ำที่นำมาใช้ในการเกษตรของประชากร จำนวนประชากร อำเภอพญาเม็งราย มีประชากรทั้งสิ้น 41,611 คน เป็นประชากรชาย 20,550 คน เป็นประชากรหญิง 21,061 คน ข้อมูล ณ วันที่ 1 เมษายน 2568 ข้อมูลด้านเขตการปกครอง อำเภอพญาเม็งรายมีเขตการปกครองรวม 5 ตำบล 72 หมู่บ้าน ข้อมูลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 6 แห่ง ได้แก่ เทศบาลตำบล 3 แห่ง เทศบาลตำบลพญาเม็งราย เทศบาลตำบลไม้ยา เทศบาลตำบลเม็งราย องค์การบริหารส่วนตำบล 3 แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปา องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต๋ำ และองค์การบริหารส่วนตำบลตาดควัน ด้านเศรษฐกิจ พืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญได้แก่ ข้าว ลำไย มะม่วง ยางพารา กล้วยหอมจีน ปาล์มน้ำมัน การปศุสัตว์ เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์จำนวน 2,859 ราย เกษตรกรผู้ปลูกพืชอาหารสัตว์จำนวน 94 ราย ด้านการศึกษา โรงเรียนในสังกัด สพป.เชียงรายเขต 4 ทั้งสิ้น 19 โรงเรียน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสจำนวน 2 โรงเรียน คือ โรงเรียนชุมชนบ้านสบเปา และโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี แห่ง ด้านการสาธารณสุข อำเภอพญาเม็งราย มีสถานบริการด้านสาธารณสุขทั้งรัฐและเอกชนดังนี้ โรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียงจำนวน 1 แห่ง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอจำนวน 1 แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 8 แห่ง และคลินิกแพทย์จำนวน 6 แห่ง สถานที่สำคัญที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ศาสนา และวัฒนธรรม 1. คุ้มพญาเม็งราย ปีพุทธศักราช 1811 พญามังรายเจ้าหลวงยกกองทัพไปปราบหัวเมืองเชียงของผาแดง และได้มาหยุดพักกองทัพทหาร ณ บริเวณแห่งนี้ ชาวอำเภอพญาเม็งรายจึงร่วมใจกันสร้างสถานที่แห่งนี้ เพื่อเป็นที่สักการะบูชา เรียกคุ้มพญามังราย สร้างเมื่อ 20 สิงหาคม 2533 2. วัดพระธาตุปูล้าน ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยปูล้าน หมู่ที่ 14 ตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย อยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 8 กิโลเมตร ตั้งอยู่บนเนินเขา เป็นที่สักการะเคารพนับถือของประชาชน บ้านห้วยก้างปูล้าน หมู่ที่ 14 ตำบลไม้ยา และประชาชนชาวอำเภอพญาเม็งรายเป็นอย่างมาก เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพนับถือ พระธาตุปูล้านเป็นวัดเก่าแก่ที่มีองค์เจดีย์อายุรวม 700 ปี และมีสถาปัตยกรรมเก่าแก่ให้ศึกษา มีการบูรณะเมื่อปี พ.ศ. 2549 4. วัดพระธาตุปู่ตุง ตั้งอยู่บ้านสันป่าสัก หมู่ที่ 3 ตำบลเม็งราย อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย เป็นพระธาตุเก่าแก่ที่มีความสวยงาม เมื่อมองจากคุ้มพญามังรายไป จะเห็นพระธาตุเด่นเป็นสง่าอยู่ท่ามกลางต้นไม้สีเขียว ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยว 1. จุดชมวิวดอยแป๋หลวง บ้านห้วยก้างตลาด หมู่ที่ 12 ตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย โดยได้มีการจัดงานวันดอกบัวตองบานที่ไม้ยาเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับพื้นที่ หลังสภาพอากาศเริ่มหนาวเย็นลง ทำให้ต้นดอกบัวตองที่ชาวบ้านหว่านไว้บริเวณเทือกเขาดอยแป๋หลวง ผลิดอกบานสะพรั่ง เหลืองอร่ามเต็มขุนเขาอย่างสวยงามหลายสิบไร่ กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงราย 2. วนอุทยานน้ำตกตาดควัน ตั้งอยู่ที่บ้านแม่ต๋ำน้ำตก หมู่ที่ 6 ตำบลตาดควัน อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย มีสภาพป่าค่อนข้างสมบูรณ์ จัดเป็นวนอุทยานน้ำตกตาดควันเมื่อปี พ.ศ. 2545 เป็นแหล่งท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจ น้ำตกตาดควันเกิดจากลำห้วยที่ไหลมาจากอำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกผ่านบ้านเย้าตาดควัน น้ำตกมีความสูงชันและสวยงามในฤดูหนาว จะเกิดเป็นละอองน้ำที่มีลักษณะคล้ายหมอกควันสีขาวปกคลุม จึงได้ชื่อว่าน้ำตกตาดควัน 3. อ่างเก็บน้ำไม้ยา ตั้งอยู่บ้านห้วยก้างรัด หมู่ที่ 6 ตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของตำบลไม้ยา แวดล้อมไปด้วยป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ บริเวณอ่างเก็บน้ำมีร้านค้าและร้านอาหารไว้บริการสำหรับผู้มาท่องเที่ยว และที่สำคัญเป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการทำการเกษตรของเกษตรกรตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย ดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนอย่างเข้มแข็ง โดยการนำของนายอำเภอพญาเม็งราย ที่มีวิสัยทัศน์การพัฒนา ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง และภาคประชาชนที่เข้มแข็ง เพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข เพื่อพี่น้องประชาชนอำเภอพญาเม็งราย ขอบคุณและสวัสดีครับ